Reuters ราคาเหรียญ Ethereum พุ่งทะยานต่อเนื่องฉุดดึงตลาดคริปโตคึกคักหลังการ Hardfork เริ่มใกล้เข้ามา เหรียญคริปโตอันดับ 2 ที่ใหญ่รองจากบิตคอยน์กำลังพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันเป็นผลมาจากความคาดหวังของนักเทรดคริปโต ก่อนที่จะเปิดตัวการอัปเกรด London Hard Fork ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคา Ethereum ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 8% และดูเหมือนจะฉุดดึงตลาดคริปโตโดยรวมปรับตัวเพิ่มขึ้นตามเล็กน้อย รวมถึงคู่แข่งสำคัญอย่าง BNB Cardano Polkadot และ Solana ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ระหว่าง 3% ถึง 10% การอัปเกรด London Hard Fork ของ Ethereum ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานทั้งเครือข่ายและค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่สามารถคาดการณ์ได้ โดยมีกำหนดที่จะเปิดใช้งานจริงในช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งของวันนี้ การอัปเกรดดังกล่าวจะส่งผลทำให้เหรียญ ETH บนเครือข่ายบางส่วนถูกทำลายหรือถูก burn ทิ้ง ด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้เองที่หลายคนเชื่อว่ามันจะส่งผลกระทบต่อราคาของเหรียญอย่างมีนัยสำคัญราคาของ Ethereum ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 500% นับตั้งแต่ปีที่แล้ว แซงหน้าบิตคอยน์และเหรียญคริปโตส่วนใหญ่ทั้งหมดซึ่งคาดว่าเป็นผลมาจากระบบนิเวศการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi และโทเค็น NFT ที่เริ่มได้รับความสนใจจากผู้คนเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามคู่แข่งบางรายของ Ethereum รวมถึง BNB Cardano Polkadot และ Solana อ้างว่าพวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่ารออยู่แล้ว และหวังว่ามันจะสามารถแย่งส่วนแบ่งตลาด DeFi และ NFT มาจาก Ethereum ได้ในที่สุดเช่นเดียวกับในปี 2017 ตอนนี้ Ethereum ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทั้งหมดในตลาดคริปโตนาย ปีทูมิสตันผู้จัดการ Kraken Intelligence กล่าวในรายงานเมื่อไม่นานมานี้ ทั้ง DeFi และ NFT ต่างก็มีเม็ดเงินมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ที่ไหลเวียนอยู่ในระบบนิเวศของตน และนั้นอาจอธิบายได้ว่าทำไมความต้องการ Ethereum ถึงเพิ่มสูงขึ้นตลอดทั้งปีนี้ในขณะที่เขียนรายงานอยู่นี้ Ethereum มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2,600 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 12% กดอ่านข่าวราคาเหรียญ Ethereum พุ่งทะยานต่อเนื่องฉุดดึงตลาดคริปโตคึกคักหลังการ Hard Fork เริ่มใกล้เข้ามาต่อที่สยามบล็อกเชน